ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Just Jay ค่ะวันนี้เกม Seven Knights Re:Birth นะคะ เล่น 7K ในเช่นเคยนะ และในที่สุดนะคะ วันนี้เราก็มาพร้อมกับ น้อง น้องอยู่ไหนเนี่ย น้อง ทรูธเนี่ยทุกคนทรูธ6ดาวนั่นเองนะ ก็เพิ่งทำธรูด6ดาวมาเนาะแล้วก็ตามที่สัญญากันไว้เลยนะ เมื่อวานนี้บอกว่าเดี๋ยวมารีวิวนะ เทียบเมื่อวานมีทรูธ0ดาว วันนี้มีธรูด6ดาวแล้วนั่นเองนะ ก็อ๋อลืม up skill อ่ะเดี๋ยววันนี้เราพาน้องทรูดนะคะ ไป ผจญภัยนะคะ ในส่วนของตะลุยด่านเนาะความยาก 20-1 นะคะ รวมถึง arena ละกัน เพราะว่าล่าสุดเจตกอันดับ arena มาเกินอันดับ100แล้ว เดี๋ยวเราจะลองดูว่าน้องทรูดเนี่ยจะพาเรานะคะไต่อันดับกลับขึ้นไปนะ ได้หรือไม่นะคะ แล้วจะไปจบที่อันดับไหนทั้งหมด 10 หมายนั่นเอง ใครอยากรู้แล้วก็ไลค์คนละ1ไลค์นะคะ ก็ไป ดูกันเลย Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกมชั้นนำในราคาถูกสุดๆมีให้เลือกเติมมากมาย หรือจะเติมเกม Seven Knights Re:Birth ราคาคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แพ็ค มีช่องทางในการเติมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ s p l a t o r เติมเกมถูกคุ้มกว่าใคร แถม point สะสมต้องที่ Richman Shop คือพลังโจมตีกายภาพเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 3,300 เนาะ แล้วก็ความเร็ว 69 นะคะอันนี้คือจริงๆจะเอาไปลง arena แหละ แต่ของก็คือ ของยังไม่สวยขนาดนั้นนะทุกคน ยังรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องปรับกันอีกนิดนึง แต่ว่ามารีวิวภาพรวมกันก่อนเนาะ อัตรา cri 5%เนาะ เพราะเราไม่ต้องทำอยู่แล้วนะคะ ความเสียหาย cri นะคะอยู่ที่ 204 เนาะ แล้วก็จุดอ่อน 100%นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามา test ดูนี้ใส่แหวนไอ้นี่ด้วยนะ จะคิดว่าเดี๋ยวถ้าจะ test ในส่วนของ ไอ้นี่เจ๊ว่าเปลี่ยนเป็นแหวนตี บอสดีกว่า อ่ะ ลองดูเนาะ มาดูซิว่าน้องจะสามารถใช้ในส่วนของการฟาร์มฝันร้ายได้หรือเปล่าเนาะ เริ่มกันเลยนะคะ 20-1 ถ้า 20-1 ได้อันอื่นมันก็ต้องได้แหละ มา ตั้ม โอ้ ไม่ตายฮะ มา แต่น้องมี2ชีวิตนะทุกคน น้องมี2ชีวิต ไป ตั้ม ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ คือมันทำได้แหละ แต่ว่ามันน่าจะนานทุกคน ดูดิ คือน้องยิงไม่เข้าเลย ถึกมากนะฮะ แต่ว่าเรื่องความเร็วความไวอาจจะยัง ลองดู จริงๆ damage ก็ไม่แย่นะ เนี่ย เพราะว่ามันไล่เก็บลายตัวแบบ ไวมาก อะ แล้วก็เกิดมาใหม่ ชึบ โดนฝนธนู อ่ะ สองสับก็ตายแล้ว เอ้ย ไม่ตายวะ ไม่ตายวะ แต่ skill น้องจะมา skill น้องจะมาในอีก 4 3 2 1 น้องทรูดไป ลูกก็จะตาย โล่ป้องกันด้วย เด้งโล่ ฟาดไปนะฮะ โอเค ได้ฮะ แต่ว่า ถ้าจะทำน้องทรูธเอาไว้ฟาร์มจริงๆ อาจจะต้องปรับของนะ เพราะเจคิดว่า ATK มันน้อยนะทุกคน น่าจะต้องทำ 4,000 4,200 ถึง 4,500 ประมาณเนี้ย น้องก็จะแรงขึ้นด้วย แล้วน้องก็จะถึกขึ้นด้วยนะ แต่เมื่อกี้ดูแล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องความถึกอะไรเนาะ แล้วก็เหมือนมีคนถามเจว่าเอาไปลงหอคอยได้ไหมใช่ไหม หอคอย 200หรอ คือเจก็ผ่านมาแล้วเนาะ ลอง 210 ดูไหม อ๋อ ตอนแรกเจว่าจะทำทีมคลาย ไต่ 210 ถึง 220 แต่ว่าเดี๋ยวเราลองแบบนี้ อ๋อ มี CC มี CC ไม่เป็นไร เรามีไอ้นี่ ตืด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 ต้องมีล้าง แต่พอเอามาใส่ arena มันต้องแบ่งทำ speed ไง กางโล่มาก่อน โอ้ย ก็ อาจจะเป็นเพราะ layout การวางหรือเปล่านะ โอ้ย ก็ได้เรื่องอยู่นะเนี่ย น่าจะดึงบนเมื่อกี้เสียดาย เสีย skill ไม่เป็นไร ลบ turn buff ไปก่อน แล้วก็2ตัวนี้จริงๆเจไม่ค่อยห่วง สับธรรมดาก็น่าจะตาย โอเค ไม่ต้องใช้ skill ด้วยซ้ำ turn ที่2 turn ที่2จะขออันนี้กัน โอเค ทำไมมันโดน1 target ล่ะ อ๋อ มันมีไอ้นี่เดี๋ยว มีไอ้นี่ มีเกาะ ไม่โดน damage ขจัด buff ดึงโซ่ไป แล้วก็อาจจะประมาณนี้ โอ้ย แต่ว่าเราเจ็บ อยากเก็บ skill บนน้องไว้ใช้ตอนด่าน3แล้วก็เปิดมาแบบนี้เลย เปิดโล่ก่อนตั้ม แล้วก็ อุ๊ย อย่านะ อย่าโดนคาย น่ะ กูรู้ว่ามึงโกงกู กูรู้ว่ามึงโกงกู แต่กูยังพิสูจน์ไม่ได้ เฮ้ย ฉันรู้ว่าแกโกงฉัน ไอ้เจ้าบ้า อลิเซีย ถามจริง อลิเซียติดได้ไง 95 นะเนี่ย ใส่เซตผู้ปรับสมดุลนะเนี่ย 95 มันยัง นอ ติดนานด้วยประเด็นอะ
คำถามคืออลิเซียติดซีซีได้ยังไงเมื่อมาก AI ชนะทุกอย่างบนโลกอะหลับโอ้โหกล้าที่จะหลับต่อหน้าฉันฉันพูดแบบนี้ว่าแกโกงไอ้เจ้าอลิเซียเพิ่มพัดเอาก่อนแม่งนะใช่ไหมเดี๋ยวน้องต้องน้องจะเจ็บโอ้ย
คือจริงๆเมื่อกี้ มันผ่านได้เจ๊เชื่อว่ามันผ่านได้เท่าที่ดูอะแต่เมื่อกี้ก็คือ มันมีบางอย่างผิดแผนนะคะอลิเซียที่ไม่ควรจะติด CC อย่างยิ่งเนี่ยแล้วควรจะอยู่หลังให้เพื่อนเนี่ยมันดันติดนะทุกคนแต่คือเจทำเปอร์เซ็นต์แบบ95ไงถ้า 100% ก็จบแล้วเมื่อกี้ไม่มีปัญหาเนาะ อ่ะไม่มีปัญหาก็ไปกันต่อเจเปลี่ยนแหวนน้องก่อน ใส่เป็นแหวน อันนี้ละกัน แหวนโล่เนาะ ตำ ก็แรงอยู่ แรงอยู่แต่เก็บไม่ได้ ดูดิแล้วพอใช้ skill คือเลือดแบบเลือดขาวเกินครึ่ง ดึง โอเค โดนฉีดใบ ไม่ติด ติดอลิเซียโอ้โหอลิเซียยังกล้าติดเซ โอเค สงสัยต้องทำต้าน300อลิเซียเธอทำให้ฉันผิดหวังมาก นี่ใส่เซตผู้สมดุลนะเนี่ยเขินมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย ติดทั้งใน arena ติดในหอคอยไม่ว่าติดใน arena พอเลยครับตอนนี้ ติดหอคอยไม่ว่าติด arena พอเลย สับไปโอ้โห10,000แรงนะ แรงนะเอาอลิเซียอย่าบอกนะว่าตายอ่ะโอเค โอเค คงจะมีแค่ลูกรักฉันเท่านั้นสินะ โอ้ยอ่ะ 1-1 1-1กับในส่วนของเพลตัน ยังไงก็ชนะชิว อุ้ยแรงอยู่ครับอุ้ย แล้วติด อะไร ติดอะไร โอ้โห โอ้โหติดอะไรก่อน โอ้ย ฮิวทีละพันอ้าสะท้อนแรงมากอ้าวมีหนึ่งชีวิตว่ะ นึกว่าตายไปแล้วนี่ยังไม่ตายสักรอบเลยเหรอ โอ้พี่แกถึกเกินครับเมื่อกี้ผมคิดว่าผมแพ้แน่ คือคิดว่าเมื่อกี้แบบ2ชีวิตแล้วไง ยังไม่ตายสักรอบอีกเหรอเนี่ยชีวิตนี้ เอ้ยสมเป็นลูกรักว่ะอ้าวไอ้นี่ก็เหมือนกันมีแหวนไม่ธรรมดาว่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ ฮิวดอกละพันเอาดิ เป็นแท้งจะมาตีเกินพันหนอเดี๋ยวเฮ้อ ฟาดไป หรือเอาอลิเซียออกแม่งเลยวะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหและเขาใบ้3ตัว โอ้ไม่เป็นไรอลิเซียกดล้างไปลูกอลิเซียกดล้างไปโชว์เขา อ๋อ ทันไหมนอ จะตายก่อนละนอ ไม่เป็นไรคังุระทำหน้าที่แทนละ คังุระบอกไม่ต้องถึงอาลิเซียกูเอง อ่ะ คายเอาหน่อยไม่ใช่ฝั่งเขาสิฝั่งเราปะวะ คายเราต้องเอาหน่อยแล้วปะแล้วอลิเซียเราหลับ <gasps> โอ้ซึมเศร้า เออ สักหน่อย แบบนี้ อ่ะขจัดบัฟอีก ยังไง แต่ฝั่งเขาไม่มีทรูธ เราน่าจะ สิวๆเลยแหละเราน่าจะชนะใสๆเลยแหละ เจ็บอยู่ เจ็บยังไม่ตาย ติดแหวนและสับกลับไปจังหวะนี้โอ้โห โคตรจะแรง เข้าโค้10,000โค้ติดอมตะอยู่โอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลย รับช่วงต่อพี่คายหน่อยลูก ยังไงโอ้ยต้องรับมือกับอลิเซียอย่าบอกว่าติดใบนะเฮ้ยมาโถเอ้ย ไม่เป็นไรมัน cooldown skill ไม่เป็นไร โอเค cooldown skill พอดีทำยังไงก็ได้ให้มันชนะเพลตันอะ อ่ะฉีด400สับ 1,000 ฉีด400เอาหิ้ว อุ๊ย ไอ้นี่แรงอ่ะโอ้ย โดนไอ้นี่โคตรแรงเลย อ่ะทั้งวันอ่ะ เอา โอ้ ลุ้นกลัวโดนไอ้นี่เอ้ยมันขจัดบับ โอ้ย ยังไงอะทั้งวันนะครับ เอ้า โอเคโอ้ย skill มาครับน้องๆ skill มาครับและผมยังเหลือ skill บนครับและผมยังเหลือ skill บนที่ใช้แล้วมันจะกลางโลกครับใน3 2ปัง เอาดิครับเอาทั้งวันน่ะ ทั้งวันน่ะครับก็ยังถือว่าอัตราชนะ10ไม้มานี้เราค่อนข้างที่จะ มือขึ้นจัดๆโอ้โหแล้วเขาเปิดก่อน เลย เปิดก่อนแบบนี้อ่ะเราก็เอาน้องทูต ฟาด เจ็บนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มีทูตอะเดไม่มีทูตอะเดเฮ้ยฉันใช้แทโออยู่เหรอเนี่ย นี่มันรุ่นไหนกันครับ โอ้โหเจอไม่สนป้องกันไปดิเจอไม่สนนะน้องทูตโอ้ฉลาดมากสมกับจุดอ่อนร้อยเก่งจริงๆเลยไอ้หนู ยังไงฮะ เนี่ยไอ้คายมันตีคังงูล่าเนี่ยไอ้เนี่ยจุดอ่อนร้อยเหมือนกัน ดึงสวยลบบัฟอย่างงามมากเมื่อกี้ลบบัฟได้งามสุดๆน้องทรูธเอาหน่อยไหมลูก เอาหน่อยไหมลูก skill ล่าง ยังไงฮะ ยังไงฮะอย่าบอกคังงูละโอเคได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> แล้วอลิเซียนี่ตั้งแต่เล่นมา10 turn นี่เขาจะใช้ skill บ้างยังอะยังเหรอ ยังไม่เอาอีกเหรอยังไม่เล่นอีกเหรอ ยังไงอลิเซีย สวยน้องทูตน้องทูตไป เอาไง เอาไง โอเคไม่ต้องเล่นละมั้ง เฮ้ย สวยอยู่ไม่ใบ เอ้ย โอ้โห skill มาพอดีละโคตรจะสวยดิเมื่อกี้ skill โคตรจะสวยดิ โคตรจะสวยดิ แล้วเรามี skill อะไร ผ่อนจ่าย damage เป็นไงล่ะครับ โอ้โห ยังเหลือ1ชีวิตแบบ ซิลๆมาก ไปกันต่อฮะ น้องทูตตอนนี้คือประสบความสำเร็จในการฟาร์มฝันร้าย20ในการ หอคอยครึ่งๆไหม คือเจคิดว่ามันน่าจะทำได้เมื่อกี้ แล้วก็ตอนนี้คือพาขึ้น top 100นะจ๊ะ แรงนะเนี่ย ต้องไปหาฟาร์มของมาให้น้องแก เอ้ย น้องทรูธเอายังไม่ใช่ <laughs> น้องคายก่อนก็ได้ ดึงไปจังหวะนี้โอ้โหแล้วทีนี้ล้างหวานหวานเลยดิ ทีนี้ล้างหวานหวานโอ้โห แล้ว42เลยเหรอคายโหดไปปะ เอ้ย ติดใบ โอ้โห อลิเซียทำอะไรสักอย่าง อลิเซีย อลิเซียยืนอยู่นั่นทำอะไรสักอย่าง อลิเซีย โอ้ย ตายก่อน ตายก่อน อลิเซียกู เอ้ย อลิเซียทำอะไรสักอย่าง ดักสักอย่าง โอ้ย ตายพอดี โอ้คายตายเลยอะ ได้อยู่ เมื่อกี้แทนที่จะได้ล้างหวานหวาน ตั้ม สวย โอ้ย แรงจัด โคตรแรง ดอกละ12,000โอ้ย แล้วอลิเซียมาทำไม อลิเซียมาทำไม สวยลูก โอ้โห ใช้ skill ถูกจังหวะมาก อ้าว เป็นอะไรล่ะนั่น สลบลื่นเปลือกกล้วย โอ้ย แล้วคายมันจะยืนอีกนานไหม คุณจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม โอเคลูกเก็บหวานหวานหวาน ฮะ ไม่หวานแล้วหรอ ทำไมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ไหนดูดิขึ้นมาดับเท่าไหร่ 71ว่ะ แต่เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมน้อง ทำไมอ่ะ มันโดนอะไร ถึงมันจะมี skill ผ่อนจ่าย damage ก็จริง แต่ skill ที่เป็น DoT นะฮะ น้องไม่สามารถผ่อนจ่ายได้ มันไม่เข้าข่ายนะทุกคน อันนี้ไม่เข้าเงื่อนไขนะฮะ ก็ต้องใช้ธนาคารอื่นหรอไม่ใช่ <laughs> น้องก็จะโดนแบบ DoT แรงนะทุกคน แต่ว่าถ้า skill กายภาพโดยตรงน้องมีผ่อนจ่ายนะชำระนานสูงสุดกี่เดือนนะลูกพูดไปอ๋อไม่ใช่ <laughs> ประมาณนี้สรุปเลยก็คือชอบมากในส่วนของอาริเซียนะฮะ เราต้องเอาอาริเซียไปไต่หอแล้วปะเดี๋ยวรอดูคอนเทนต์นะอาริเซีย ไต่หอคอยไม่สิ้นสุดนะฮะ ชั้น 210 นะฮะ จนถึง 220ไหมขอหาเวลาทำก่อนนะ พูดไปงั้น อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ค่ะแล้วเจอกันใหม่เหมือนมาเจอไอ